สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้นะคะก็เดินมาดู ต้นไม้นะคะ บางอย่างบางช่วงนะคะ เราก็ได้ดูแลเขาเป็นอย่างดี บุคคลบางคนก็เหมือนกันนะคะ เราก็ได้ดูแลเขาไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงนะคะ เราก็ไม่ลืมที่จะทักทายถามไถ่ ต้นไม้บางต้นเราก็ดูแลเขาแต่บางช่วงก็ปล่อยปละละเลย ชีวิตก็เหมือนกันนะคะ คุณลองคิดดูนะคะว่าในชีวิตของคุณ ลืมใครไปหรือเปล่า ลืมไปจนเขาหายไปจากชีวิตของเรา ต้นไม้บางต้นนะคะ คุณลืมเขาไปหรือเปล่า จนกระทั่งเขาตาย แล้วเราก็มานึกได้และย้อนระลึกถึงว่า โอ้โห เราปล่อยเขาจนตายไปเลยนะคะ เพื่อนเราก็เหมือนกัน อย่าลืมถามไถ่ญาติพี่น้องนะคะ ก็อย่าลืมดูแลชีวิตของคุณ ควรได้ปล่อยให้ใครลืมและหายไปจากชีวิตของคุณหรือเปล่านะคะ ฉะนั้นฝากไว้ให้คิดด้วยนะคะ เรื่องนี้ แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ